ครับการห่อของผม ผมจะห่อสีแดงก่อน สีแดงรุ่นแรก เราก็จะไล่เก็บสีแดงก่อนเลย เก็บสีแดงออก แล้ว สีน้ำตาลนี่ ไว้ทีหลังห่างกันประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรือ ประมาณอาทิตย์หนึ่งพอดี เนี่ย การเก็บ ลูกจะสวยงามมากครับทุกคน เก็บออกมานี่ ได้ทุกลูกครับ ลูกไหนที่ห่อทันแล้วก็พ่นยาไว้ก่อน นี่อันนี้สุกคาถุงครับทุกคน ดูกัน เขียวเสวยก็จะออกมาเป็น เขียวขาวนวล เดี๋ยวพอโดนแดดสักพักมันก็จะขึ้นเขียว เริ่มเขียวแล้วครับนี่จากขาวๆ คราวนี้เราก็จะ ดูน้ำดอกไม้กัน น้ำดอกไม้รุ่นแรก นี่เราก็จะดูกันเลยนะ ก็จะเก็บอย่างเงี้ยรุ่นแรกเราก็จะเอาแบบมีขวนด้วยไม่มีขวนและไม่มีขวนครับนี่ เราจะเก็บลงมาเดี๋ยว ตรงนี้น้ำดอกไม้ ก็จะแกะ ถุงให้เพื่อนดูเลย ถ้ามีขวนอย่างเงี้ยดี ไปขาย มันได้สดเขาชอบมะม่วงสดกันถ้ามีขวนอย่างนี้นะครับ นี่ ออกมาเป็นอย่างนี้ น้ำดอกไม้สีทอง จะลูกขาวนวล บ่มอีกสัก3 วันไม่ต้องบ่มแก๊สนะครับ 3-4 วัน ได้เลย กำลังกินเลย ถ้าเก็บมีขวนมั่งไม่มีขวนมั่งอย่างเงี้ยถ้าไปวางขาย จะขายดีมากเลยเขาบอกว่าเป็นมะม่วงสด สดสดจากต้น นี่ อุปกรณ์ของเรา ก็จะมีตะกร้ออันนึงเอาไว้ที่ไว้สอยระดับสูง ไม่ตะปีนละนะผมไม่ต้องไล่เก็บอีกเยอะเลยครับสีแดง แบ่งออกไป ถ้าต้นไหน อย่างเงี้ย สีแดงรุ่นแรก ก็ถ้ามันลูกเล็กเราก็เอาไว้ก่อน อย่างนี้ก็ใช้ได้ละ สีแดงรุ่นแรก สีน้ำตาลรุ่นสอง เนี่ยครับเวลานั้นเรา ก็จะเก็บง่ายดูเพื่อน ก็จะมีสุกให้ เห็นด้วยเน่าก็มีทุกคนเน่าหมายความว่าห่อไม่ทัน พ่นยาไม่ทันรอบแรก ก็แมงวันทองเล่นละ เราก็จะได้ไปแล้วหนึ่งเข่ง เขียวเหวย วันนี้จะเก็บเขียวเหวยสักเข่งครึ่งครับทุกคน เอาแค่เข่งครึ่งพอ เดี๋ยวเจ้าของไร่เขาเอาไปแจกญาติเขาไม่ มันเยอะเกินไป ก็ยังเหลือเยอะ หรือจะไปขายให้ลูกน้องเขาก็ไม่รู้ เราก็จะมาเก็บกันต่อครับ นี่ อันนี้ก็เป่งแล้วนะ โอ้ นี่ก็เป่งแล้ว เป่งแล้ว รุ่นแรก รุ่นแรกเราจะสีแดง เก็บไปแบบมีขวน การเก็บมะม่วงของเรา น้ำดอกไม้ เราก็จะเอากระแป๋งไปเลย ไปไล่หาเก็บก่อน ถ้าเพื่อนๆห่ออย่างเงี้ย มันจะดีต่อเราเวลาเราเก็บ เพราะว่ารุ่นแรกเราจะสั่งถุงมาสัก 400 ถุง เราก็จะห่อสีแดงก่อนรุ่นแรก เราก็จะไล่ห่อลูกที่มันใหญ่ก่อน แต่ว่าห่อลูกเท่าขนาด ใหญ่กว่าลูกกอล์ฟหน่อยนึง ที่ว่าไม่เป็นกระเทยอะครับ เราก็จะ โอ้ จะไล่เก็บ อันนั้นอกล่อง อกล่องเราก็จะเอาอยู่ สุกคาถุงก็มี แบบนี้แมงวันทองไม่มีโอกาสได้เจาะครับ เราห่อก่อน พ่นยาก่อนรอบนึง พ่นยาทิ้งไว้ก่อน อะไรไม่ถึงเราก็จะใช้บันไดครับทุกคน เราก็จะเอาบันไดมา บันไดแล้วก็ย่ามอีกอันนึง พกย่ามตา ถ้าไม่ใช้บันไดก็ใช้ตะกร้อครับ อันนี้ผมจะถ่ายเพื่อนดูก่อน เราจะขึ้นเก็บกัน ระดับสูงเกินมือก็ ก็ยังมีอยู่ที่ผมห่อไม่หมด ไอ้ลูกที่ห่อไม่หมดแต่ก็มีสิทธิ์โดนแมงวันทองครับทุกคน เนี่ยครับทุกคน ในการห่อมะม่วง เก็บมะม่วง เก็บยังไง แล้วก็เราจะได้ทุกลูก อันนี้น้ำดอกไม้ครับ ขนาดคิดว่าจะได้ทุกลูก เพื่อนๆ ดูดิ ยังมีเน่าเลย เดี๋ยวดูแม่บ้านผมแกะ สวยใสปิ๊ง นี่เข่ง น้ำดอกไม้สีทอง อันนี้อมเหลืองแล้วครับทุกคน ออกอมเหลืองเลย แล้วเราก็จะเอาไปไว้ห่อกระท้อนต่อเนี่ย ฤดูกระท้อนมาละ ที่ผมเร่งเก็บ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนห่อกระท้อนอีก เราก็จะมาดูลูกนี้กัน ว่ามันได้หรือยัง อันนี้เขียวเสวย แต่ผมทาบน้ำดอกไม้สีทองใส่ไว้ มันก็จะมีสองสายพันธุ์ละในต้นเดียว นี่ก็จะเอาไว้ห่อชุดต่อไป ใช้ได้หลายรุ่นครับ ถุงซื้อทีเดียว เดี๋ยวแม่บ้านผมจะแกะ โพะ อื้อหือ อะโชะ อื้อหือ สวยงามมาก นี่ โอ้ ลูกนี้ ลูกนี้เหลืองเลยครับเนี่ย